สวัสดีครับผม <coughs> ผม JCBL หรือว่าครูปืนดีนะครับ ก็ข่าวนี้ก็เพิ่งจะประกาศออกมาเมื่อช่วงเช้านะครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ว่าก็คือรัฐบาลเงาของพม่านะครับ หรือว่า NUG นะครับ NUG ที่เป็นรัฐบาลฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลทหารเนี่ยครับ ก็ออกมาประกาศว่าตั้งแต่นี้ไปนี่จะเปิดสงครามใหญ่กับกองทัพเมียนมา ซึ่งมีอาวุธครบมือนะครับ ซึ่งเราถ้าถามว่า NUG เนี่ยมีกองกำลังจากไหน ก็คือมีกองกำลังจาก PDF หรือว่า People Defense Force หรือว่ากองกำลังปกป้องตัวเองประมาณนั้นนะครับ ก็คือรัฐบาลเงา หรือว่ารัฐบาลฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยออกมาประกาศว่าตั้งแต่นี้ไปเนี่ยจะเปิดสงครามใหญ่ จะเปิดสงครามใหญ่ก็คือจะสู้รบกันอย่างหนักหน่วง แล้วก็พอประกาศอันนั้นเสร็จก็ประกาศออกมาอีกว่า ประกาศวิธี เขาเรียกว่าอะไรดี วิธีหลบหลีกของประชาชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ คือคล้ายๆแบบที่ไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มว่าเราต้องเอาตัวรอดยังไงก็ประกาศออกมานี้ พอประกาศออกมาเนี่ยมันก็มีมูลบ้างไม่มีมูลบ้าง เพราะว่ามันเป็นการประกาศจากฝ่ายเดียวนะครับ ซึ่งช่วงบ่ายของวันนี้ก็ทางกองทัพพม่าก็ออกมา เขาเรียกว่าอะไรดี ออกมาเอาเครื่องบินรบของตัวเองเนี่ยออกมาลาดตระเวนแทบจะทั่วทุกเมืองใหญ่นะครับ ก็คือคล้ายๆแบบส่งสัญญาณว่าทั้งสองฝ่ายก็พร้อมที่จะรบกันจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีคำถามมาว่า <coughs> แล้วรัฐฉานเนี่ยจะได้รับผลกระทบมากแค่ไหนนะครับ ถ้าในความคิดเห็นส่วนตัวของผม อาจจะได้รับความ เขาเรียกว่าอะไรดี ความเสียหายอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ไม่มากพอนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าจะมี PDF ในรัฐฉานอยู่ประมาณหนึ่ง ประมาณน้อยนิดนะครับ แต่คือถึงแม้ว่าประชาชนจะไม่เอาหรือว่าไม่เลือกข้างทหารพม่านะครับ แต่ก็คืออย่าลืมว่ารัฐคนไทยใหญ่เนี่ยมีกองกำลังที่ติดอาวุธ แล้วก็เพียบพร้อมทั้งประสบการณ์ แล้วก็อาวุธ แล้วก็กองกำลังคน เพราะฉะนั้นการที่จะมาสู้กัน เพราะว่าทหารพม่าเนี่ยมัน ไอ้กลุ่มที่จะมาสู้กับพม่าที่พม่าประกาศออกมาเนี่ย ที่รัฐบาล NUG ประกาศออกมาเนี่ย มันเป็นชาวบ้านธรรมดาที่ออกมาถือปืน แต่คือสำหรับของคนไทยใหญ่แล้วเนี่ย มันเป็นอย่างกองทัพเจ้ายอดศึก กองทัพเจ้าปางฟ้าพวกเนี้ยก็มีประสบล้วนแล้วมีประสบการณ์ทั้งนั้น เพราะว่าถ้าสู้รบกันจริงๆเนี่ย ผมว่าพม่าก็คงจะไม่มากล้ามาเปิดสงครามกับในรัฐฉานเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมาเปิดจริงๆเนี่ย ก็พม่าก็จะได้รับความเสียหายเยอะ ซึ่งต่างกันจาก ที่ประกาศสงครามกับที่คนพม่าประกาศสงครามกันนะครับ เพราะคนพม่าก็เนื่องจากมาจากชาวบ้านธรรมดาก็อาจจะประสบการณ์ยังไม่เยอะนะครับ แล้วทีนี้ถามว่าทำไมผมต้องออกมาสื่อเป็นภาษาไทย ทำไมไม่ออกมาสื่อเป็นภาษาไทยใหญ่นะครับ ก็คือมันเป็นเรื่องที่คนไทยต้องรู้ไว้ทุกครั้งที่มีการสู้รบกันตามฝั่งชายแดนเนี่ย ก็จะมีผู้อพยพหลบหนีเข้ามาในไทย หรือว่าผู้อพยพเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในไทย เพราะฉะนั้นคนไทยก็ควรที่จะรู้ไว้แล้วก็รับมือไว้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นข่าวที่แบบค่อนข้างจะข่าวทันเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้ ถ้าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็รบกวนคอมเมนต์เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ผมไม่ค่อยสบาย แต่ต้องมารายงานข่าวนะครับ เพราะว่าก็กินยาไปถือว่าพอจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่หมอให้มา วันนี้ไม่สบาย หมอให้มาผมยัง เดี๋ยวนะ ยังกินไม่หมดอะ ยังเก็บไว้ในกระเป๋าอยู่เลยครับผม ก็อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ